ถูกเสียบถูกแทรกอนาคตดับวูบตลอดกาล ห้าละครเคยดังเปรี้ยง แมท ภีรนีย์ช่องสามทนไม่ไหว สมควรโดนปลด หลังคนดูแบนรับกระแสแบบนี้คงไม่ไหว ถึงแม้เรื่องราวจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่กระแสความแรงของเรื่องยังไม่ลดน้อยลง สำหรับนางเอกสาวสุดมั่น แมท ภีรนีย์คงไทย ที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับสงกรานต์เตชะณรงค์ และที่หลายคนทราบกันดีว่าสาวแมทนั้นกำลังมีละครเรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาว คู่กับณเดชน์ คูกิมิยะ ซึ่งหลังจากเกิดกระแสดราม่าดังกล่าว ก็ทำให้เรตติ้งไม่ดีเท่าที่ควร เพราะโดนกระแสแอนตี้จากชาวเน็ต เมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวแว่วออกมาว่าทางผู้จัดได้วางตัวสาวแมทในละครเรื่องเกมปรารถนาประกบคู่กับนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ ยิ่งทำเอาชาวเน็ตไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงขั้นแบนจะไม่ดูตั้งแต่เริ่มวางตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวหลุดออกมาอีกว่าทางด้านช่องได้ถอดสาวแมทฟ้าผ่าแล้วหลังปล่อยข่าวออกมาแต่กระแสความแรงแอนตี้ของตัวสาวแมทเองยังไม่หายเลยทำให้ทางด้านผู้จัดไม่กล้าเสี่ยงอีกครั้ง งานนี้คงต้องรอลุ้นว่าใครจะมาเสียบแทนตำแหน่งของนางเอกสาวแมท และล่าสุดทางด้านสาวแมทก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีกระแสข่าวลือโดนสั่งปลดด่วนโดยทางด้านสาวแมทก็ได้หาแค่ไม่เพราะได้ออกมาโพสต์รูปภาพอาชีพใหม่ของเธอนั่นเอง ล่าสุดมีข่าวดีที่จะทำให้แฟนๆร้องเฮหลังสื่อดังเผยว่าสาวแมทได้ฤกษ์ comeback แล้วกับละครซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ของผู้จัดมากฝีมือหน่อยบุษกรที่คว้าแอนทองประสมกลับมาร่วมงานกับเคนธีรเดชและตอนนี้เดินเครื่องถ่ายทำกันเต็มเหนียวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้รับชมภายในปีนี้หรือต้นปีหน้าแน่นอนเรียกว่าถ้าข่าวลือนี้จริงละครซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะเต็มไปด้วยนักแสดงรับเชิญระดับท็อปมากมายทั้งชมพู่อารยา น้องสายฟ้า น้องพายุ เตยจรินพร และรายล่าสุดอย่างแมท ภีรนีย์ สมแล้วที่เป็นละครแห่งปี ห้า ละครเปรี้ยงของสาวแมท หนึ่ง แผนร้ายพ่ายรัก ละครโรแมนติกดราม่า คอมเมดี้ครบรส ที่ทำเอาแฟนๆติดหนึบกันสุดๆ ในช่วงก่อนออกอากาศนับว่าเป็นละครนอกสายตา ได้รับการโปรโมทน้อยมาก แต่เมื่อละครออกอากาศกลับเป็นกระแสพูดถึงสุดสอง รักนี้เจ๊จัดให้ ละครสายฮาที่ตอนแรกไม่คิดว่าจะฮาอะไรขนาดนี้ เป็นการยกระดับฝีมือการแสดงของสาวแมทที่เล่นใหญ่ได้สนุกทุกตัวละคร อีกทั้งมุกในละครยังสดใหม่ แต่ละตัวละครรับส่งบทได้ฮาไม่แป๊กอีกต่างหาก สาม ข้าบดินทร์ผลงาน masterpiece ของสาวแพทอีกเรื่องที่ละครทำออกมาได้ดีมากแทบทุกองค์ประกอบ แม้ในช่วงแรกสาวแมทจะถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่เหมาะกับละครพีเรียดเพราะลูกครึ่งหน้าฝรั่ง สี่ ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ วีว่าแห่งละคร ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ ยังเป็นที่จดจำ เรื่องนี้ถือเป็นความแปลกใหม่ของละครไทย อีกเรื่องที่ตัวละครมีการทับซ้อนกัน ต้องเล่นเป็นคนเดียวกัน อีกทั้งเนื้อเรื่องยังสนุกน่าติดตาม ห้า ไฟล้างไฟ ตั้งแต่เปิดตัวความปังของละคร ส่วนต้องล็อกช่องรอดูกันเลยทีเดียว เพราะเรื่องดราม่าเข้มข้นสุดๆ ต้องตบเข่าฉากใหญ่มาก ความแรงของละครเรื่องนี้ทำเอาชาวโซเชียลตั้งตาคอย ทุกครั้งที่ออกอากาศต้องไปที่พูดถึงจนฮอตฮิตติดเทรนด์กันไปเลย ปิดท้ายผลงานล่าสุด ลิขิตรักข้ามดวงดาว ร่วมงานกับณเดชน์ คุกิมิยะ การแสดงลงตัวสุดๆ ซึ่งแมทพิสูจน์ศักยภาพด้านการแสดงเหมาะสมกับซงอีเมืองไทย ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีละครเรื่องต่อไป แฟนจอแก้วอยากดูจะจะขาดแล้วนะ